เรื่องของหมายจับอะครับท่านมั่นใจแค่ไหนครับว่าสามารถดำเนินคดีกับตัวลุงพลได้อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็กำลังมีการชี้แจงต่อประเด็น
เราก็ทำตามพยานหลักฐาน
การออกหมายจับลุงพลในคดีน้องชมพู่ค่ะเดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกันค่ะ
พยานหลักฐาน รวบรวมแล้วก็ไปขอหมาย ก็ต้องตามนั้น ก็ต้องดำเนินการตามนั้น ตามคดีตามนั้น
เข้านะ
แล้วก็ว่ากันไปกระบวนการยุติธรรมนะครับ จริงๆหลักฐานเนี่ยพูดกันเยอะมากเลย รายละเอียดก็คงมาแฉกันไม่ได้นะ ก็ว่ากันไป คือถ้าไม่มีพยานหลักฐานตำรวจขอหมายไม่ได้ เอางี้นะ เราจะตั้งข้อหาใครก็ตาม พยานหลักฐานเท่านั้น ตอนนี้พยานหลักฐานมี แล้วก็ไปขอหมายเท่าที่มีก็ได้ข้อหานี้มา เพราะเดี๋ยวท่านต้องถามอีกว่าทำไมมีข้อหานี้ ก็ข้อหานี้ ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มีปัจจุบันที่เรา ได้ข้อยุติ ในส่วนของทีมสืบสวนสอบสวน เราสรุปกันไว้แล้วว่า เอาตรงนี้หลักฐานตามนี้ไปขอหมายศาล นะครับ ข้อข้อหาก็มีอยู่หลักๆอยู่สามข้อหา นะครับ เรื่องพราก
อยู่ข้างบน
ผู้เยาว์อายุ
ใช่
ไม่เกินสิบห้าปีนะครับพรากเด็กไม่เกินสิบห้าปีไป
เทฟ้าเอาอะไรพี่ไป
แล้วก็อันที่สองคือทอดทิ้งเด็ก
จริงๆ
ที่อายุไม่เกินเก้าเก้าขวบ
ก็เทปสดคือ ว่าเอาอะไรพี่ไป
นะครับอันที่สามก็เรื่องเกี่ยวกับ
เพราะเทป ใช่
ไปเข้าไปยุ่งเข้าไป เข้าไปกระทำการกับศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่จะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวไหนอยู่ใกล้ๆนี่
นะครับประมาณนี้
มันลงไป
นะครับศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับให้เมื่อวานนี้
ครับครับ
เลขที่จอจานห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลงวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ท่านครับว่าการพยายามเมื่อเช้าเห็นว่ามีตัวของผู้ต้องหาเองพยายามจะมาเจรจาเพื่อจะเข้ามามอบตัวกับท่านตรงนี้ จริงๆแล้วเขาทำได้หรือไม่ได้ยังไงครับ
มันจะทำอะไรก็เรื่องของเขาตำรวจก็มีหน้าที่ของเราเราเจอผู้ต้องหาเราก็จับ
ขึ้นมาข้างบนเลย
ตกลงเมื่อเช้านี้เป็นการจับกุมหรือว่าเป็นการมามอบตัวครับ
ให้มา
รับทราบจาก ชุดสืบสวนว่าก็จับตัวครับ
วิดีโอคอลเข้ารายการเข้ามาเลย
แล้วตอนนี้ในส่วนของทางแม่ของน้องชมพู่ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปเมื่อสักครู่บอกว่าเขาห่วงเรื่องการประกันตัวตอนนี้ตำรวจยืนยันว่าจะคัดค้านการประกันตัวไหมครับ
อันนี้ก็เป็นของเรื่องของพนักงานสอบสวนเขาก็พิจารณานะครับ ก็เดี๋ยวก็ลองดูติดตามดูนะติดตามดู
ขั้น
เบื้องต้น
ขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างครับหลังจากนี้จะต้องไป
หลังจากนี้ก็ต้องส่งตัวไปให้พนักงานสอบสวน
ที
ที่รับผิดชอบนะครับก็คือต้องส่งไปที่สภ.กกตูม
ไม่มีใช่ไหม
นะครับพนักงานสอบสวนก็ไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่ว่าข้อกล่าวหาไหมแจ้ง
เเรามีเวลาควบคุมตัวไว้ที่สถานีไว้ที่ในส่วนของตำรวจ สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ ต้องขอถ้า
ถามไปแล้วถามไปแล้ว
ถ้าจำเป็นต้องสอบสวนต่อก็ต้องนำตัวไปฝากขังที่ศาล
ได้ในช่วงสุดท้าย
นะครับแต่จะไปก่อน สี่สิบแปด ก็ได้ก็แล้วแต่พนักงานสอบสวนก็จะพิจารณาถึงเหตุผลความจำเป็น นะครับส่วนการจะให้ประกันไม่ให้ประกันก็ต้องดูว่า เขามีใครมาขอยื่นไหมแล้วเขาพิจารณาอย่างไร นะไปตอบก่อนไม่ได้ว่าก็ก็ยื่นมาอยากประกันก็ยื่นมานะครับเดี๋ยวเขาก็พิจารณาดู คือถ้ายังไม่ยังไม่หมดเวลา เราก็มีเวลาทำเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อมีการจับกุมแล้วก็จะมีเวลา ในการจะต้องทำให้เสร็จภายในเท่าไหร่เท่าไหร่
ท่านครับเนื่องจากว่าทางฝั่งทนายเองเขาก็บอกว่าเขาชิวๆกับคดีนี้มากอยากให้ท่านยืนยันเนี่ยเพราะว่าสามารถจัดการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดได้แน่
คือเรามั่นใจของเราส่วนคนอื่นจะคิดไงก็เรื่องของเขานะครับเราก็มั่นใจของเราคนอื่นจะคิดก็เป็นสิทธิ์ของเขา มันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วนะเราก็ทำไปตามกฎหมายตามพยานหลักฐานเรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น เราก็มีมากถ้าเรามีมากกว่านี้เราก็อยากให้มีแต่มันทำมาก็เป็นอย่างนี้ผมถึงบอกว่า เราทำตามพยานหลักฐานเราไม่ได้ทำตามใจใครส่วนใครจะพอใจไม่พอใจก็เอาที่สบายใจ
ท่านคะนอกจากลุงพลนะคะการสอบสวนของเรามันจะไปถึงกลุ่มคนที่อาจจะทราบและช่วยปกปิดอะไรต่างๆไหมคะ
คือณวันนี้มี ออกหมายจับได้หนึ่งคนบอกได้แค่นี้นะครับแล้วถ้ามีมากกว่านี้ก็ต้องทำอยู่แล้วนะ เพราะผมก็บอกแล้วตำรวจก็ทำงานมาตลอดนะครับไม่ได้ทิ้งไปไหน
ข้อที่สอบเราพบไหมคะมีความน่าเป็นไปได้ไหมคะว่าน่าจะมีคนรู้และช่วยปกปิดอะไร
ก็คงว่าอย่าอย่าพูดดีไม่พูดดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีก็ถ้ามีก็ทำเลยนะ แต่ถ้าไม่ทำถ้าไม่ไม่มีอะไรโผล่มาตำรวจไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้ก็คือแค่นี้
ท่านครับอย่างเมื่อวานนี้หมายลุงพลออกแล้วทุกคนก็รับรู้ได้ว่าลุงพลถูกออกหมายจับมีการเคลื่อนย้ายลุงพลหรือว่าพามาที่กรุงเทพเนี่ยถือว่าเป็นการพาหลบหนีหมายจับหรือเปล่าครับ
นิ่งไว้นะ เขาดึงภาพพี่อยู่นะ
เดี๋ยวก็ต้องดูพฤติการและเจตนาต่างๆประกอบนะครับแล้วก็ต้องฟังพยานหลักฐานอื่นด้วยนะครับคงตอบตรงนี้ไม่ได้นะ
ท่านผบครับไอ้ทั้งข้อกล่าวหาทั้งสามข้อกล่าวหาฮะบทลงโทษสูงสุดคืออะไรครับ
เอ่อเดี๋ยวอัตราโทษผมไม่แน่ใจนะครับว่าเท่าไหร่แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าผู้เยาว์ไหม สิบห้าปีห้าปีประมาณนั้น
อืมถ้ากูอยาก
คงไม่หรอกครับเพราะว่าทีมสืบสวนผมก็มั่นใจเขานะครับ เขา มันก็เป็นคดีฆาตกรรมนะครับแล้วก็ จริงๆก็ รายละเอียดหลายอย่างที่ไม่ควรจะออกมาสู่สาธารณะมันก็ออกมาเยอะมากเลยนะครับผิดมั่งถูกมั่ง ตอนปนเปกันไป ปีนึงแล้ว คือมันก็เหมือนคดีอื่นๆที่ทำทำมาในชีวิตนะครับ มันก็มีบางเรื่องยังปิดไม่ได้ก็มีกันหลายปีแล้ว มันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ มันก็ ทำได้ก็ก็ดีก็ดีใจ แต่ว่า ถ้าเทียบกับการแข่งขันฟุตบอลเนี่ย อันนี้มันเพิ่งเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกนะ
อืม
ไอ้ที่แข่งมาก่อนหน้าเนี่ยรอบคัดเลือกเนี่ย บางทีมก็เก่งมากเลย พอพอรอบสุดท้ายก็ตกรอบก็มี
อืม
บางทีสภาพไม่ดี แต่ก็ พอถึงรอบสุดท้ายอาจจะได้แชมป์ก็ได้ นะครับ มันต้องสู้กันอีกหลายหลายศาลนะก็ว่ากันไป นะครับ ตราบใดที่ยังไม่มีการตัดสินผู้ที่ถูกกล่าวหาก็ต้องถือเป็นผู้บริสุทธิ์
ท่านครับ ท่านครับแม่ของน้องชมพู่เนี่ยติดตามการรายงานสดของสื่อที่อยู่ห้องนี้ตลอดตอนนี้แม่ของน้องชมพู่ก็กำลังดูท่านอยู่เนี่ยท่านอยากจะฝากอะไรถึงครอบครัวของน้องชมพู่ไหมครับ
นี่
ก็ ฝากว่าทีมตำรวจเราเคยรับปากไว้นะครับ ว่าจะทำให้ดีที่สุด ก็เราก็ เราก็ทำตามสัญญานะครับ แต่ว่ามันยังไม่จบ มันยังไม่จบ นะครับ เราก็ยังจะทำต่อไป ขอฝากเท่านี้ครับ
ท่านครับในส่วนของข้อกล่าวหาในของลุงพลนะมาตราสามศูนย์หกในการทอดทิ้งแล้วเป็นเหตุให้น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ย มันเท่ากับข้อกฎหมายเทียบเคียงเท่ากับสองเก้าศูนย์คือมิได้มีเจตนาฆ่า
นี่
พอจะอธิบาย
คือพวกนี้เขาพิจารณาหมดแล้วครับ ในชั้นของพนักงานสอบสวนเรา
โชว์เนื้อเรา
แต่ก็มัน
โชว์เนื้อ
ไปถึงชั้นอัยการเนี่ย ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะทางพนักงานอัยการท่านเนี่ยก็อาจจะมีความเห็นแตกต่างออกไป นะครับ เรื่องข้อกฎหมายเรื่องการเล็งเห็นผลประสงค์ต่อผลเนี่ยเราถกเถียงกันมาเป็นเดือนเดือน นะครับ แต่ก็ อย่างที่บอกนะ มันจะมีอย่างชั้นพนักงานอัยการท่านก็ต้องพิจารณา ท่านจะสั่งอย่างไรนั้นเราก็ต้องต้องรอดู แล้วถ้าสมมุติว่าท่านฟ้องตามที่เห็นตรงกับเรา แล้วไปถึงศาลเราก็ยังไม่รู้ว่าศาลท่านจะพิจารณาออกมาอย่างไร นะครับ ก็ก็ว่าไปตามขั้นตอนนะ
ท่านครับในส่วนพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อ้างว่าคดีนี้ได้รับการคลี่คลายโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีมาตรฐาน ระดับสากลและเป็นที่ยอมรับของการทั่วโลกเนี่ยอยากให้ท่านอธิบายตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับ
เราใช้ทุกอย่างที่เรามี
จำเป็นต้องไปสอบสอบสวนด้วยปากคำด้วยตัวเองไหมหรือว่าให้พนักงานสอบสวนทำ
ในเรื่องนี้ เราใช้ทุกอย่าง เราก็มองไปนอกองค์กรว่ามี
ให้ ให้
เครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่เราจะเอามาใช้ได้บ้าง ผมก็ไม่อยากจะระบุไปชัดเจน ก็จะไปกระทบกระเทือนการปฏิบัติหน้าที่ เพราะเรื่องหนึ่งคดีเนี้ย ที่ฝากสังคมเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์นะครับว่า คดีเนี่ย มันก็คือคดีฆาตกรรม ความซับซ้อนหรือไม่ซับซ้อนก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่แตกต่างจากเรื่องอื่นคือว่าการไต่สวนบนโลกโซเชียล
ฮัลโหล
ซึ่ง อาจจะเคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่งเมื่อคดีที่เกาะเต่า มีการไต่สวนกันแต่ครั้งนี้หนักกว่าครั้งที่แล้ว ครั้งนี้ ผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามีพี่น้องประชาชนหลายท่านติดตามจน เสพติดกินไม่ได้นอนไม่หลับ เกิดอาการแบบนั้น อาจจะเพราะว่าภูมิคุ้มกัน ในเรื่องโซเชียล ไม่พอแล้วสังคมเราก็ ก็เกิดปรากฏการณ์ประหลาดประหลาดนะครับซึ่ง ถ้าแต่ถ้าถ้าเอาไปเทียบเคียงกับต่างประเทศ ต่างประเทศก็มีนะครับแบบนี้ไม่ใช่ไม่มี มีการไต่สวนตั้งข้อหายกประเด็น ลากยาวไปจนถึงไสยศาสตร์วิทยาถึงอะไรต่อมีอะไร ซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นบทเรียนของตัวผมเองด้วยนะครับว่า มันไปได้กันถึงขนาดนี้ นะครับก็ก็ฝากว่าเสพเรื่องพวกนี้ให้ใช้วิจารณญาณหน่อย แล้วก็ บางคนถามผมผมบอกว่าถ้าให้ดีนะหยุดตามเรื่องนี้สักสองอาทิตย์แล้วสุขภาพท่านจะดีขึ้น สุขภาพจิตท่านก็จะดีขึ้น
แสดงว่าทีมนี้เนี่ยค่ะที่ท่านบอกว่ามีเจตนารมณ์ก็คือว่าอยากจะใช้นิติวิทยาศาสตร์ในการที่จะสืบสวนคลี่คลายมาตลอดใช่ไหมคะ
แขวะเขาอีก
คือนิติวิทยาศาสตร์ก็ดีวิชาการต่างๆก็ดีเนี่ยเราใช้ประกอบกับหลายๆอย่างนะครับ ไม่มีศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งที่จะสามารถพิสูจน์ความผิดได้ไม่มี แต่ว่าบางคนถามว่าทำไมมันนานมันช้า ผมก็บอกได้ว่า บางมันก็มีศาสตร์ใหม่ๆที่เราเอามาใช้ ในเรื่องนี้ นะครับ ศาสตร์ใหม่ๆเนี่ย การจะ เอามาประยุกต์กับการสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็ต้องสามารถอธิบาย หลักความคิดทางวิชาการของศาสตร์นั้นๆว่า ตัดสินแบบนี้คิดแบบนี้บนพื้นฐานของหลักวิชาการเรื่องอะไร เราต้องไปหานักวิชาการมารองรับ มารองรับ ทฤษฎีรองรับแนวความคิดแบบนี้แบบนี้ นะครับเหมือนเหมือนเราบอกว่า จะคำนวณความเร็วของรถสักคันหนึ่งเรามีสูตรอย่างนี้ พนักงานสอบสวนต้องไปหาว่าคุณเอาสูตรเนี้ยมาจากไหน มันเกิดขึ้นมาด้วยอะไร เราจะ หาธาตุต่างๆที่อยู่ใน เส้นผมคน ก็ต้องบอกได้ว่า ไปเอาวิชานี้มาจากไหน โลกนี้ใครยอมรับบ้าง นะแล้วธาตุพวกนี้มันบอกอะไร ความถูกต้องเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ทฤษฎีโต้แย้งมีไหม
มาละ
มันเยอะแยะไปหมด
เลคเชอร์ ภาควิชาเลคเชอร์
นะครับผมพูดมากไปก็ไม่ดีนะเอาเท่านี้คิดว่าพอจะเข้าใจกันได้นะ
ท่านครับในส่วนวันที่มีการคนเปิดเผยนะ ไหมครับว่า วันในส่วนของวันที่มีการพบศพน้องชมพู่เนี่ย หลักพฤติกรรมศาสตร์
โอ้ย
ของลุงพลเนี่ยถูกนำมาวิเคราะห์กับทฤษฎีดังกล่าวที่ท่านพูดไหมครับ
คือก็เรารวบรวมทุกอย่างนะครับ ทั้งพฤติกรรมมนุษย์
อ่ะเดี๋ยวเชิญ
นะ
โอ้ย
ต่อ
พฤติกรรมมนุษย์พยาน
โอ้ยเมื่อยแล้วเนี่ย
แวดล้อมประจักษ์พยาน นะวัตถุพยานต่างๆในที่เกิดเหตุ เอ่อที่ค้นได้จากนอกเหนือจากที่เกิดเหตุด้วย
โอ้ยนี่ไงเห็นไหม
นะครับ หลักวิชาการทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ ทั้งวิทยาศาสตร์ทั่วไป ทั้งนิติวิทยาศาสตร์ กระทั่งไสยศาสตร์ ความเชื่อต่างๆ รวบรวมหมดนะครับ รวบรวมหมด หลักพฤติกรรมศาสตร์เราก็เอามาวิเคราะห์มารวบรวม แต่คงไม่อยากไประบุว่าตรงไหนวันไหนอะไรยังไงนะครับ
ทางนี้ไหม เนี่ย ว่า
ไม่เป็นไรพี่
เอาป่ะ
ไม่เป็นไรได้
ได้ใช่ไหม
คือก็ต้องไปถามคนที่โยงเรื่องนี้นะว่าท่านเอาพื้นฐานความคิดนี้มาจากไหน
เซเลบมาก ไปมาอย่างเซเลบ ค่ะ
ครับก็อย่างนี้นะครับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรึกษาทีมสืบสวนสอบสวนถ้ามีความจำเป็นต้องแถลงข่าวเฉพาะเรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ย ก็อาจจะพิจารณา เพราะว่าก็เข้าใจว่าสังคมก็ตลบอบอวนอยู่แต่ถ้า
ใช่ค่ะ
คิดว่าไม่มีเหตุผลความจำเป็นพอก็จะไม่แถลงแต่ถ้าจะแถลงก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ นะครับก็เดี๋ยวขอไป
อืม
พูดคุยกับทีมงานเขาก่อน นะครับก็หวังว่า ในวันนี้เอาเท่านี้ก่อน นะครับ
ท่านผบครับณณปัจจุบันนี้ลุงพลนี่อยู่ในการควบคุมของตำรวจสืบสวนถูกไหมครับ
เอ่อเท่าที่ทราบก็โดยหลักนะครับเมื่อจับแล้วก็ต้องไปลงประจำวันที่สถานีตำรวจใกล้ๆก็คงสน.ปทุมวัน
ครับ
นะครับหลังจากนั้นแล้วก็ก็ต้องพาเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งก็ทาง ทีมงานเขาก็ประสานกับเครื่องบินไว้ให้แล้ว เดี๋ยวก็คงไปอย่างนั้น
ภายในวันนี้
แล้วก็ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเดินทางไม่ทัน
อืม
ถ้าตอนนี้ทุกอย่างนี่คือภายในวันนี้ถูกไหมครับ
ก็เร็วที่สุด เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะเวลาเราไม่มีนะครับเรามีเวลาควบคุม
การแจ้งข้อกล่าว
สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วพรุ่งนี้ เป็นวันหยุดราชการด้วย
โอ้
การแจ้งแจ้งข้อกล่าวหานี่เป็นพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมถูกไหมครับ
คือแจ้งข้อหาชั้นต้นเนี่ยแจ้งอ่านหมายจับเนี่ยก็คืออ่านหมายเนี่ยเจ้าคนพนักงานผู้จับเนี่ยเขาก็จะเป็นคน
เอ่อ
อ่านหมายให้
ปทุมวัน
ใครก็ได้
ให้รับทราบนะครับ
ปทุมวัน
แต่ว่า ชั้นสอบสวนเนี่ยเขาเขาก็จะต้องไป อ่านอธิบายข้อหาให้ฟังอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
นะครับแล้วก็แจ้งสิทธิ์แจ้งอะไรแจ้งสิทธิ์มันก็ตั้งแต่เริ่มจับแล้วแหละ
อืม นี่คือควบคุมตัวตามหมายจับแล้วมี
นะครับไปถึงชั้น
อ่า
การแจ้งข้อกล่าวหา
สอบสวนเนี่ยเขาก็จะทบทวนอีกรอบหนึ่งแล้วก็
ใช่ แล้วก็ ส่งตัวไปให้พนักงานสอบสวนโอเค
อธิบายให้เข้าใจเลยว่าถูกข้อกล่าวหาในเรื่องอะไรและจะให้การอย่างไร
ครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้บัญชานะครับที่ได้
ครับขอบคุณนะครับข้างนอกไม่ต้องแล้วนะจบแค่นี้
อ่า
ครับ
ครับผมขออนุญาตจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะก็เป็นการแถลงชี้แจงทั้งหมดนะคะต่อกรณีหมายจับลุงพลนะคะในเรื่องของคดีน้องชมพู่นะคะซึ่งทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ยังระบุด้วยนะคะว่าการออกหมายจับในขณะนี้นะคะยังเป็นการออกหมายจับเพียงคนเดียวเท่านั้นก็คือลุงพลนะคะในสามข้อหาค่ะแต่ยังก็ตามนะคะก็ยังไม่ทิ้งประเด็นหลักฐานใดๆเพราะว่าถ้าหากอยู่ในกระบวนการของทางพนักงานสอบสวนแล้วนะคะก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการดำเนินการในตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะค่ะก็นี่ก็คือเป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ ก็บรรดา ทัพสื่อมวลชนนะคะก็มาร่วมติดตามข่าวกันอย่างเป็นจำนวนมากค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ